ด้านความรักสำหรับผู้ที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ในเดือนนี้อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ความอดทน ทั้งของตนเองและของคู่ ท่านอาจรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่เข้าใจ ไม่สนใจ หรือมีความเฉยเมย แต่แท้จริงแล้ว อีกฝ่ายกำลังมีเรื่องที่กังวลลึกๆอยู่ในใจ หากท่านเลือกที่จะเข้าใจแทนที่จะคาดหวัง ความรักจะอบอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ แต่มั่นคง สำหรับผู้ที่ยังโสด เดือนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่จะมีรักใหม่แบบสายฟ้าแลบ แต่มีเกณฑ์พบเจอคนที่มีวิถีชีวิตใกล้เคียงกัน ผ่านการทำงานหรือวงสังคมเดิม อย่ารีบเร่ง ทุกอย่างจะค่อยๆ เปิดเผยตามเวลาที่ควรเป็น เคล็ดลับเสริมดวงและการสะเดาะเคราะห์สำหรับเดือนนี้ ขอให้ท่านเริ่มต้นด้วยการปล่อยของเก่าเพื่อรับของใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์บ้าน เคลียร์หนี้ หรือเคลียร์ใจ ให้สะอาด โล่ง โปร่ง เบา จากนั้นให้หมั่นกราบไหว้พระธาตุประจำปีเกิด หรือพระธาตุที่อยู่ริมแม่น้ำ พร้อมถวายเทียนหรือน้ำสะอาด1ขวด พร้อมอธิษฐานขอให้ชีวิตมีพลังแห่งแสงสว่างและการเยียวยา บริจาคเสื้อผ้าขาว หรือของใช้ที่ยังดีให้กับผู้ยากไร้ เพื่อเปิดพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงดีๆ เข้าสู่ชีวิต และที่สำคัญ จุดเทียนหอมในห้องนอน หรือเปิดเสียงสวดมนต์ในตอนค่ำจะช่วยปรับคลื่นพลังรอบตัวให้สงบ เย็น และนำพาโอกาสดีมาใกล้ ในด้านของพลังใจและ mindset ขอให้ท่านลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ ใช้หลักคิดว่า จังหวะช้าคือการได้ทบทวน และทุกการรอคอยคือการสร้างรากฐาน จงอย่าท้อถอยกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และอย่าหวั่นไหวกับการที่บางสิ่งยังไม่ตอบสนองในทันที เดือนนี้คือเวลาแห่งการวางเสาเข็มแห่งชีวิตใหม่ แม้พื้นดินจะยังไม่มั่นใจว่าปักตรงไหนจะมั่นคง แต่ขอเพียงกล้าลงมือและตั้งใจทำเต็มที่ ทุกสิ่งจะประสานตัวอย่างเงียบๆและแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จงอยู่อย่างสงบ เรียบง่าย และไว้วางใจในกระแสกรรมดีที่ท่านได้สร้างไว้ โลกภายนอกอาจหมุนเร็ว แต่ชีวิตของท่านจะมั่นคงหากหัวใจยังมั่นอยู่กับหลักของสัจธรรม เดือนนี้จะไม่ใช่เดือนที่หวือหวา แต่จะเป็นเดือนแห่งการเติบโตเงียบๆที่มีความหมายในระยะยาว ขอให้ทุกย่างก้าวของท่านในเดือนกรกฎาคมนี้ เต็มไปด้วยสติ สมาธิ ปัญญา และความอ่อนโยนต่อโลกและตัวเอง และจงเชื่อมั่นว่าเมื่อถึงเวลาดอกไม้ของชีวิตจะเบ่งบานอย่างสมบูรณ์แบบเสมอ